เป็นค่ำคืนอันหนาวเหน็บในเมืองเล็กๆชื่อเฮเซนวูดเมื่ออีธานนั่งอยู่คนเดียวบนม้านั่งในสวนสาธารณะจ้องมองแม่น้ำที่โค้งเงียบสงัดใต้สะพานไม้เก่าแก่ มือของเขาวางลงบนเข่า แต่จิตใจกลับไม่นิ่งสงบความทรงจำทั้งหวานชื่นและเจ็บปวดพรั่งพรูเข้ามาราวกับคลื่นที่เขาไม่อาจควบคุมได้เขานึกถึงเสียงหัวเราะการโต้เถียงและความเงียบสงัดที่เคยให้ความรู้สึกเหมือนบ้านเขานึกถึงแอนนาผู้หญิงที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของเขาหลายเดือนหลังจากเลิกรากันอี ธานแบกอดีตไว้ราวกับเป้ใบใหญ่ไม่ว่าเขาจะไปที่ไหน มันก็ติดตัวเขาไปทุกหนทุกแห่งเพลงทุกเพลงในวิทยุทำให้เขานึกถึงเธอทุกมุมถนนต่างกระซิบเรื่องราวช่วงเวลาที่พวกเขาอยู่ด้วยกันและไม่ว่าเขาจะพยายามก้าวไปข้างหน้ามากแค่ไหน อดีตก็ยังคงไม่ยอมปล่อยมือ แต่ความจริงก็คือไม่ใช่อดีตที่ยึดเหนี่ยวเขาไว้ แต่เป็นเขาที่ยึดเหนี่ยวมันไว้ต่างหากแอนนาเองก็กำลังดิ้นรนเช่นกันเธอย้ายกลับไปบ้านพ่อแม่ โดยหวังว่าระยะทางจะช่วยเยียวยาบาดแผล แต่ทุกคืนที่เธอนอนมองเพดานบนเตียง ความทรงจำเกี่ยวกับอีธานก็พรั่งพรูลงมา เธอคิดถึงวันที่พวกเขาพบกันครั้งแรกที่ร้านหนังสือวิธีที่เขาขอเบอร์โทรศัพท์เธออย่างประหม่าวิธีที่พวกเขาเคยฝันที่จะสร้างร้านกาแฟเล็กๆด้วยกันความฝันเหล่านั้นกลับแหลกสลายราวกับหน้ากระดาษที่ถูกฉีกออกจากหนังสือ เย็นวันหนึ่ง พ่อของแอนนานั่งลงข้างๆเธอและพูดอย่างอ่อนโยนว่าชีวิตไม่ได้ขอให้เราลบอดีต แต่มันขอให้เราเรียนรู้จากมันแล้วก้าวเดินต่อไป หากเราแบกรับอดีตไว้บ่า นาบ่า เราจะไม่มีพลังเหลือสำหรับวันพรุ่งนี้ คำพูดนั้นสะเทือนใจเธออย่างสุดซึ้ง ในขณะเดียวกันการเดินทางสู่การเยียวยาของอีธานก็เริ่มต้นขึ้นอย่างไม่คาดคิด เขาได้รับเชิญจากเพื่อนให้เป็นอาสาสมัครที่เวิร์กช็อปศิลปะสำหรับเด็ก ตอนแรกเขาขัดขืน หัวใจของเขายังไม่พร้อมที่จะอยู่ใกล้จอยในยามที่เขายังคงจมอยู่กับความเศร้า แต่เพื่อนของเขายังคงยืนกรานและลังเล อีธานจึงตกลง ที่นั่นท่ามกลางเด็กๆที่มีพู่กันและมือที่เลอะเทอะ เขาเห็นบางสิ่งที่ไม่ได้รู้สึกมานานแล้วนั่นคือความไร้เดียงสาความคิดสร้างสรรค์และความหวังเด็กหญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งผมเปียกำลังวาดภาพว่าวหักที่กำลังโบยบินอีกครั้ง เมื่ออีธานถามว่าทำไมเธอถึงวาดภาพแบบนั้น เธอยิ้มและกล่าวว่าเพราะถึงแม้มันจะขาด มันก็บินได้อีกครั้ง คุณแค่ต้องซ่อมเชือก อีธานชะงักคำพูดนั้นแม้จะเรียบง่าย แต่กลับให้ความรู้สึกราวกับว่ามันถูกกำหนดมาเพื่อเขาคืนนั้นเขากลับไปที่สวนสาธารณะเป็นครั้งแรกที่เขาไม่ได้นั่งเศร้าโศกเสียใจกับสิ่งที่สูญเสียไปเขาพึมพำกับตัวเองว่าฉันเปลี่ยนอดีตไม่ได้แต่ฉันซ่อมเชือกได้ฉันเลือกที่จะบินได้อีกครั้ง หลายเดือนผ่านไป อย่างช้าๆทั้งอีธานและแอนนาเริ่มสร้างตัวเองขึ้นมาใหม่พวกเขาไม่ได้พยายามแทนที่กันหรือเร่งรีบไปสู่สิ่งใหม่พวกเขาเพียงแค่เรียนรู้ที่จะมีชีวิตอีกครั้งแอนนาเริ่มสอนเปียโนให้กับเด็กๆในละแวกบ้านดนตรีที่ครั้งหนึ่งเคยทำให้เธอนึกถึงอีธานเริ่มเยียวยาเธอแทนที่จะทำร้ายเธอ เธอตระหนักว่าความทรงจำไม่จำเป็นต้องถูกลบเพื่อหยุดความเจ็บปวดพวกเขาแค่ต้องการการเปลี่ยนแปลง ในทางกลับกันอีธานพบจุดมุ่งหมายในชีวิตในการทำงานเพื่อชุมชนเขาใช้เวลาช่วงสุดสัปดาห์ช่วยเห ลือที่ศูนย์พักพิงให้คำปรึกษาวัยรุ่นและแม้กระทั่งเข้าร่วมโครงการซ่อมแซมสะพานไม้เก่าริมแม่น้ำของเมืองซึ่งเป็นสะพานเดียวกับที่เขาเคยจ้องมองวันหนึ่งในเช้าวันซ่อมแซมสะพานโชคชะตาก็เข้ามาแทรกแซงแอนนาเดินผ่านไปพร้อมกับถือหนังสือที่เธอบริจาคให้กับห้องสมุดของเมือง เมื่อเธอเห็นอีธานยืนอยู่ตรงนั้นพร้อมพู่กันหัวใจของเธอก็เต้นแรงชั่วขณะหนึ่ง ความเจ็บปวดเก่าๆก็กลับคืนมา แต่แล้วสิ่งที่น่าประหลาดใจก็เกิดขึ้นเธอไม่รู้สึกแตกสลายอีกต่อไป เธอแค่รู้สึกสงบ อีธานก็สังเกตเห็นเธอเช่นกันสายตาของพวกเขาสบกันและทั้งคู่ก็หยุดนิ่ง ความเงียบระหว่างพวกเขาไม่ได้หนักหน่วงอีกต่อไป แต่อ่อนโยนสวัสดีแอนนา ในที่สุดอีธานก็พูดด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นสวัสดีอีธานเธอตอบเบาๆพวกเขายืนอยู่ตรงนั้นไม่ใช่ในฐานะคนแตกสลายสองคน แต่เป็นสองจิตวิญญาณที่รอดชีวิตมาได้หลายสัปดาห์ผ่านไปพวกเขาเจอกันบ่อยขึ้นที่ห้องสมุดร้านกาแฟและสวนสาธารณะพวกเขาเริ่มพูดคุยกันอีกครั้งไม่ใช่เกี่ยวกับอดีต แต่เกี่ยวกับชีวิตในปัจจุบันเกี่ยวกับเดย์ ซอกซอก ที่แอนนาสอนเกี่ยวกับสะพานที่อีธานซ่อมเกี่ยวกับความฝันที่ไม่เกี่ยวข้องกับตัวตนของพวกเขาเลย เย็นวันหนึ่งแอนนาบอกเขาว่ารู้ไหมนานมากแล้วที่ฉันคิดว่าการลืมคือคำตอบ แต่การลืมกลับทำให้ฉันวงเวียนอยู่กับที่สิ่งที่ทำให้ฉันเป็นอิสระอย่างแท้จริงคือการยอมรับว่าสิ่งที่เรามีนั้นสวยงาม แต่มันไม่ใช่ตัวตนของเราอีกต่อไปอีธานพยักหน้าฉันเคยคิดว่าอดีตเป็นเหมือนคุกแต่ตอนนี้ฉันเข้าใจแล้วว่ามันเป็นแค่บทหนึ่งและแต่ละบทไม่ได้ถูกกำหนดให้แบกรับไปตลอดกาล พวกมันมีไว้เพื่ออ่านเรียนรู้และเปลี่ยนแปลงเวลาผ่านไปแม้ว่าอีธานและแอนนาจะไม่ได้กลับมาเป็นคนรักกันแต่พวกเขาก็กลายเป็นสิ่งที่มีค่าไม่แพ้กันเพื่อนที่เคารพในการเดินทางของกันและกันพวกเขาทั้งคู่ได้ข้ามสะพานไม่ใช่สะพานข้ามแม่น้ำ แต่เป็นสะพานที่มองไม่เห็นระหว่างการยึดเหนี่ยวและการปล่อยวางและในการข้ามนั้นพวกเขาได้พบกับอิสรภาพคติสอนใจในเรื่องราวของพวกเขานั้นเรียบง่ายแต่ลึกซึ้งคุณไม่จำเป็นต้องลบอดีตเพื่อก้าวไปข้างหน้าคุณเพียงแค่ต้องยอมรับมันปลดปล่อยพอ หาระและเปิดพื้นที่ให้กับวันพรุ่งนี้อีธานและแอนนาได้เรียนรู้ว่าการลืมไม่ใช่คำตอบที่แท้จริงแต่การเยียวยาต่างหากที่ใช่และ การเยียวยาจะเกิดขึ้นเมื่อคุณหยุดแบกรับ ความเจ็บปวดจากเมื่อวานและเริ่มยอมรับ ความเป็นไปได้ของวันนี้และด้วยเหตุนี้ อดีตจึงยังคงอยู่ในที่ที่มันควรอยู่เบื้องหลังพวกเขา แต่อนาคตของพวกเขานั้นเปิดกว้าง รอคอยที่จะได้สัมผัส ขอบคุณมากสำหรับการรับฟัง ฉันหวังว่าคุณจะมีชีวิตที่สวยงามและสุขภาพที่ดีและมีเงินมากมายในบัญชีธนาคารของคุณโปรดอย่าลืมกดไลค์แชร์และสมัครรับข้อมูล